ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ก็เรามาใช้ Chat Gpt ในการเขียนรายงานโครงการใช่ไหมครับ เพื่อเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นเค้าโครงให้พวกเรา เจ้า Chat Gpt นี่ก็มีความฉลาดนะครับ ถ้าใครที่เป็น เขาเรียกว่ามีรายงานหรือมีการทดสอบแบบนั้นแบบนี้ เราก็สามารถใช้เขาในการออกข้อสอบหรือแบบทดสอบได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคุณครู หรือว่าการสอบ Pre-test Post-test ของการอบรมต่างๆ ก็สามารถใช้เจ้า Chat Gpt ในการออกข้อสอบได้นะครับ เราก็เข้ามาที่หน้า Chat Gpt นะครับ ไปที่ Google ก่อนใช่ไหมครับ แล้วพิมพ์คำว่า Chat Gpt มันก็จะขึ้นมา แล้วก็เราก็ล็อกอินเข้าเรียบร้อย แล้วก็มาอยู่ที่หน้านี้ แล้วก็ใช้วิธีการเดิมครับ สวัสดีครับเหมือนเดิมครับ คุยกับเขาก่อน อ่า เป็นภาษาก่อน สวัสดีครับ มีครับผม อ่า เราอยากให้เขาออกข้อสอบวิชาอะไร เราก็สามารถบอกเขาได้ ผมก็จะตอบว่าอยากให้ออกข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ สมมตินะครับ ชั้น ป จุด สี่ นะครับ มีตัวเลือก สี่ ข้อ มีตัวเลือกสี่ข้อ จำนวนข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อ อย่างนี้ครับ อ่ะ ลองดูนะครับว่าเขาจะออกมาแบบไหน เจ้า Chat Gpt นะครับ เจ้า Chat Gpt ตัวนี้นะครับ ผมกด Enter เลยนะ อ่า ลองดูว่าเขาจะเข้าใจไหม รอก่อนนะครับ เขาน่าจะกำลังเจน เห็นไหมครับ ข้อสอบ สิบ ข้อมี สี่ ตัวเลือก มาหมดเลยครับ เห็นไหม มหัศจรรย์มากนะครับ ข้อสอบป สี่ ครับ สิ่งใดที่เป็นแหล่งพลังธรรมชาติ เห็นไหมครับ A น้ำมัน B ไฟฟ้า C ดวงอาทิตย์ D ถ่านหินนะครับ จำนวน สิบ ข้อ อ่า ถ้าอยากเพิ่ม เราก็บอกว่า ขออีก อ่า ชมเขาก่อนครับ สุดยอดครับ อ่า นี่ ผมขออีก สิบ ข้อได้ไหม ขออีก สิบ ข้อได้ไหมครับ อ่า ดูครับ มันจะเพิ่มมาอีกไหม ได้เลยครับ เห็นไหมครับ เขาเพิ่มมาแล้วนะครับ จาก สิบ ข้อมันจะกลายเป็น ยี่สิบ ข้อไหมนะครับ เห็นไหมครับ สิบ ข้อแล้ว เห็นไหมครับ เอ๊เป็น ยี่สิบ ข้อแล้ว ก็อันแรกมี สิบ ข้อ อันที่สองก็มี สิบ ข้อ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากมี สามสิบ ข้อเราก็เพิ่มอีก หรือว่าสั่งทีเดียวก็ได้นะ เพื่อให้ Ai ตัวนี้นะครับ Chat Gpt ตัวนี้นะครับ ออกแบบให้ง่ายมากครับ ออกแบบข้อสอบ ซึ่งง่ายต่อการที่เราจะ เขาเรียกว่าประหยัดเวลานะครับ ช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้นนะครับสำหรับคุณครูนะครับ ก็ดูตัวชี้วัดกับผลการเรียนรู้นะครับ จึงจะได้ข้อสอบที่ออกมามีคุณภาพนะครับ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปที่ดีๆแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ